ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต และขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่เดินทางเข้ามายัง วัดเทพศิรินทราวาส เพื่อร่วมในพิธี ฌาปนกิจศพ คุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญศรีภูมิพนิช ท่านได้จากไปเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชีวิตก็คือคุณพ่อมิตรเฉลิมชัยชาญพร้อมด้วยบุตรธิดาคือคุณพุทธิพงศ์ นางสาวศศิอ่อนและนางสาววรวรรณเฉลิมชัยชาญ ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล มาตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ศาลา 5 วัดเทพศิรินทราวาส ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 5 คืน เมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย วันนี้วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นวันประกอบพิธี ฌาปนกิจ สลายร่างของคุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญศรีภูมิพนิช บุตรธิดา ซึ่งเป็นเจ้าภาพ ได้ รับน้ำใจไมตรีจากท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เดินทางมาร่วมในพิธีตั้งแต่พิธีรดน้ำศพ พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ตลอดจนถึงพิธีบำเพ็ญกุศลในวันสุดท้ายในวันนี้ ซึ่งเป็นพิธี ฌาปนกิจ สลายร่างของคุณแม่สุภาพรรณ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านณโอกาสนี้ นอกจากนั้นได้รับเมตตาอย่างยิ่งจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นความเมตตาและเป็นความตั้งใจของท่าน ที่จะได้เดินทางมาร่วม เป็นประธานใน การประกอบพิธีฌาปนกิจ คุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญในครั้งนี้ แต่เนื่องจากท่านติดศาสนกิจ ได้เมตตามอบหมายให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิตพิจารณา ผ้าไตรบังสุกุลของประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ กระผมพันโทสุธีสุขสากลครับได้รับเกียรติให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร อีกครู่เดียวพระคุณท่าน วัดเทพศิรินทราวาส 5 รูปที่อาราธนาไว้ ให้พิจารณาผ้าบังสุกุลของท่านผู้มีเกียรตินะครับซึ่งก็ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ5ท่านขออนุญาตเรียนรายนามเพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้ง5ชุดก่อนที่จะถึงชุดของท่านประธานในพิธีประกอบด้วย คุณสุวัสสาตันสุลวัฒน์ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณแม่สุภาพรรณ เป็นไตรที่1นะครับไตรที่2คุณกิติยิ้มละไม ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจของคุณพ่อมิตรนะครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และคุณณัชพัฒน์และคุณสุรีพรเฉลิมชัยชาญอันนี้เป็นไตรที่2ทอดร่วมกัน ไตรที่3คุณนพดลและคุณพิสมัยเฉลิมชัยชาญ ซึ่งเป็นน้องชายของคุณพ่อมิตร พร้อมทั้งคุณสนธิชัยและคุณสิริพรเฉลิมชัยชาญน้องชายของคุณพ่อมิตรเช่นเดียวกันทอดไตรที่3ด้วยกันนะครับไตรที่4คุณจิระเทียนทรงรัศมีและคุณศศิอรเฉลิมชัยชาญ บุตรเขยและก็บุตรสาวของคุณแม่สุภาพรรณครับ และไตรที่5คุณโอลานโคสิทธิเศษและคุณวรวรรณเฉลิมชัยชาญ บุตรเขยและบุตรสาวของคุณแม่สุภาพรรณ หลังจากทอดครบ5ไตรแล้วหลังจากนั้นกระผมจะขออนุญาตนำเรียนชีวประวัติโดยสังเขปของคุณแม่สุภาพรรณ เพื่อท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ร่วมรำลึกและไว้อาลัยครับ จบแล้วจึงเรียนเชิญประธานในพิธีก็คือคุณจิรศักดิ์และคุณพันธิพาทัชยพงศ์ ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณพ่อมิตรและคุณแม่สุภาพรรณผูกพันรักใคร่กันเป็นเวลายาวนานวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและจะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ได้เมตตาเป็นประธานพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลของประธานในพิธีและประกอบพิธีฌาปนกิจหลังจากนั้นจึงเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับครับ บัดนี้พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานทอดผ้าบังสุกุล ในนามคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญลำดับที่1คุณสุวัสสาตันสุลวัฒน์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไตรที่1ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านวัดเทพศิรินทราวาส1รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลไตรที่1ขอกราบอาราธนาครับ ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไป ในนามคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณกิติยิ้มละไม และคุณ ณัชพัฒน์ และคุณสุริพรเฉลิมชัยชาญ ขึ้นทอดภาพบังสุกุลไตรที่สองพร้อมกัน ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูปพิจารณาภาพบังสุกุลไตรที่สองขอกราบอาราธนาครับ ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปในนามคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญคุณนพดลและคุณพิสมัยเฉลิมชัยชาญ พร้อมด้วยคุณสนธิชัยและคุณสิริพรเฉลิมชัยชาญ น้องชายของคุณพ่อมิตรนะครับขึ้นทอดภาพบังสุกุลไตรที่3พร้อมกันขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูปพิจารณาภาพบังสุกุลไตรที่3ขอกราบอาราธนาครับ ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปในนามคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญคุณจิระเทียนส่งรัศมีและคุณศศิอรเฉลิมชัยชาญ ขึ้นทอดภาพบังสุกุลไตรที่4ครับ คุณจิระเทียนส่งรัศมีนี่เป็นบุตรเขยของคุณแม่สุภาพรรณนะครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูปพิจารณาภาพบังสุกุลไตรที่4ขอกราบอาราธนาครับ ขอบพระคุณครับ แต่ลำดับที่ 5 ในนามคณะเจ้าภาพนะครับขอเรียนเชิญคุณโอลานโคสิทธิเศษ และคุณวรวรรณเฉลิมชัยชาญ บุตรเขย และบุตรสาวของคุณแม่สุภาพันธ์นะครับขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไตรที่ 5 ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านวัดเทพศิรินทราวาส1รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรที่ 5ขอกราบอาราธนาครับ บัดนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้ง5ชุด ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญศรีภูมิพนิษฐ์แล้ว ก่อนที่จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กระผมพันโทสุธีสุขสากลพิธีกร ขออนุญาต นำเรียนชีวประวัติโดยสังเขปของคุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญศรีภูมิพนิษฐ์ เพื่อท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ร่วมรำลึกและไว้อาลัยเป็นลำดับต่อไปครับ พระคุณแม่สุดยิ่งใหญ่หาใดเปรียบ เกินจะเทียบสิ่งใดในโลกล่า แม่คือพระผู้สูงสุดของบุตรธิดา แม่สุภาพันธ์นี้ที่ผูกพัน ขอจดจำรำลึกพระคุณแม่ ผู้เผื่อแผ่เมตตาพาสุขสันต์ แม่จากไปเพียงร่างทางชีวัน แต่ดวงขวัญและความรักยังฝากรอย ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพครับ ร่างอันไร้วิญญาณที่ตั้งอยู่บนจิตกาธานรอการประกอบพิธีฌาปนกิจสลายร่างในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เป็นร่างของสุภาพสตรีผู้มีพระคุณยิ่งของ บุตรธิดาและหลานๆนามของท่านคือคุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญ สกุลเดิมศรีภูมิพนิษฐ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2492 ที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นบุตรของนางทีและนายคิม คุณแม่สุภาพรรณเป็นบุตรสาวคนสุดท้องมีพี่น้อง2 คน มีพี่สาว1 คน ตามประวัติแล้วคุณแม่ไม่ได้เข้ารับการศึกษาตามระบบ แต่เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนจนกระทั่งสามารถอ่านออกเขียนได้ ต่อมาได้พบรัก และสมรสกับคุณพ่อมิตรเฉลิมชัยชาญ มีบุตรธิดาร่วมกัน3คน คือ1นายพฤทธิพงษ์เฉลิมชัยชาญ 2นางสาวศศิออนเฉลิมชัยชาญ และ3นางสาววรวรรณเฉลิมชัยชาญ ทั้ง3ท่าน มีบุตรธิดา เป็นหลานของคุณแม่สุภาพรรณรวม8คน คุณแม่สุภาพรรณ ร่วมประกอบธุรกิจด้านอุตสาหกรรมหมึกพิมพ์ยี่ห้อร็อกเก็ตร่วมกับคุณพ่อมิตร มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 จนถึงปัจจุบัน คุณแม่เป็นสุภาพสตรีที่มีความสามารถเรียกได้ว่าเป็นหญิงเก่งทั้งเรื่องของการทำงานและความเป็นแม่ศรีเรือน คุณแม่ทำอาหารอร่อย ในความผูกพันในความทรงจำของบุตรธิดาและหลานๆคุณแม่เป็นผู้ที่รู้ใจลูกหลาน เป็นสุภาพสตรีผู้มีจิตใจงดงาม จิตใจคิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอ นอกจากจะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดในทุกมิติของทุกคนในครอบครัวแล้ว ถือว่าท่านเป็นผู้มีน้ำใจมหาศาล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตั้งแต่ครอบครัวสามีพี่น้องสามี เพื่อนลูกเพื่อนตัวเองครอบครัวลูกน้องตัวลูกน้อง ตลอดถึงคณะแพทย์พยาบาลที่รักษาตัวท่านมา พระสงฆ์วัดวาอารามไปจนถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ที่คุณแม่ได้ไปซื้อของบ่อยๆได้รู้จักคุ้นเคยอัธยาศัยกันเป็นอย่างดี คุณแม่เป็นผู้ที่เห็นใครลำบากไม่ได้ ต้องยื่นมือเข้าช่วยเสมอ โดยไม่ต้องรอร้องขอใดๆทั้งสิ้น ตัวท่านเองมีความอดทนเป็นที่สุดไม่เคยปริปากบ่น คำว่าให้ของคุณแม่จึงยิ่งใหญ่นัก คุณแม่เป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ท่านจึงเป็นที่รักของทุกคน ดังพุทธภาษิตที่ว่า ทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เป็นการให้ที่ไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนแค่รู้ว่าผู้รับมีความสุขคุณแม่ก็พลอยมีความสุขไปด้วย เงินเดือนของคุณแม่ที่ได้ในแต่ละเดือน ท่านจะมีระบบจัดการก็คือแบ่งสรรปันส่วนมอบให้แก่คนที่เดือดร้อนก่อนเป็นลำดับแรก เก็บให้ตัวเองภายหลัง เพราะคุณแม่ท่านพูดอยู่เสมอว่า เราเฉือนเนื้อตัวเองเราแค่เจ็บแต่ช่วยทำให้คนลำบากพ้นทุกข์เขาสามารถมีชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวได้ ท่านเป็นผู้มีความอดทนสูงเก็บความรู้สึกเก่ง เป็นเสมือนดั่งคุณครูผู้คอยชี้แนะแนวทาง สอนทักษะในการดำเนินชีวิตแก่คนรอบตัวที่มาขอคำปรึกษา ใครก็ตามที่มาขอคำปรึกษาจากท่านท่านก็สามารถที่จะช่วยแนะนำทำให้ทุกคนพ้นจากปัญหาต่างๆในชีวิตและพัฒนาชีวิตดีขึ้นได้ เป็นสุภาพสตรีผู้มีใจใหญ่ เป็นผู้หญิงแกร่ง นอกจากนั้นท่านยังมีความเป็นสุภาพสตรีที่รักสวยรักงาม มีความเคร่งครัดในการแต่งกาย เป็นผู้ที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอ ในแง่ของภรรยาคือสุภาพสตรีที่อ่อนโยนเด็ดเดี่ยว เป็นคู่ชีวิตอย่างแท้จริงของคุณพ่อมิตร เป็นสุภาพสตรีที่คอยให้การสนับสนุนสามีในทุกมิติของงาน ตั้งแต่ในบ้านจนกระทั่งงานของธุรกิจ อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณพ่อมิตรอย่างไม่มีทิฏฐิ ในแง่ของความเป็นแม่ ในความทรงจำของลูกๆแล้ว คุณแม่ รักลูกสุดหัวใจ ใส่ใจดูแลในทุกรายละเอียดของลูกๆ คุณแม่คือนางฟ้าของลูกๆ เวลาที่คุณแม่อยู่เคียงข้าง ทุกคนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจ สัมผัสได้ถึงความปลอดภัย เหมือนชีวิตนี้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแท้จริง ในแง่ของผู้บริหาร คุณแม่คือนักบริหารที่เข้าถึงจิตใจของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้อง เรียกได้ว่าเป็นเสาหลัก เป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นร่มโพร่มไทรในความรู้สึกของทุกคน เมื่อเกือบ10 ปีที่ผ่านมา คุณแม่สุภาพรรณ ได้ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง รักษาตัวครั้งแรกระยะเวลาหนึ่ง อาการดีขึ้นได้ออกมาร่วมงานมงคลสมรสของบุตรสาวคนเล็กคือคุณวรพันธ์ คุณวรวรรณ หลังจากนั้นผ่านไปอีก1 ปี มีอาการป่วยอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกรอบ บางช่วงอาการของคุณแม่ก็เหมือนจะดีขึ้น สลับกับได้กลับมาพักอยู่ที่บ้านครั้งละไม่เกิน7 วัน ทำให้หลายๆ ครั้ง ลูกๆสัมผัสได้ถึงความสุขที่คุณแม่มี กลับมาถึงบ้านที่ไรก็จะหลับสนิทมีความสุข ด้วยความที่คุณแม่นั้นเป็นคนดี จึงได้คนดูแลที่ดี ดูแลคุณแม่ตั้งแต่วันแรก ด้วยความทุ่มเทมาโดยตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปี ก็ขออนุญาตเอ่ยนามก็คือคุณการ์ตูน ที่อยู่เคียงข้างกายของคุณแม่ตลอดเวลา เสมือนเป็นลูกแท้ๆ เสมือนเป็นตัวแทนของลูกๆทุกคน และในความดีของคุณแม่นั้น คุณแม่ยังโชคดีที่ได้อยู่ในความดูแลที่ดีของคณะแพทย์และพยาบาล โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณมาโดยตลอด และแล้วในที่สุด ฉากชีวิตของคุณแม่ ที่ใช้งานมาตลอดระยะเวลา 70 กว่าปี ก็มาถึงเวลาที่จะต้องปิดฉากลง ท่านได้ลาจาก ลูกหลานไปด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 16:35 นาที สิริอายุได้ 73 ปี คุณแม่สุภาพรรณ จะยังดำรงอยู่ในความทรงจำของลูกหลานและทุกคนรอบข้างตลอดไป ลูกหลานได้น้อมอาลัยระลึกนึกถึงของพระคุณของแม่ ดังจะขออนุญาตกล่าวคำไว้อาลัยดังนี้ 73 ปีชีวิตแม่แผ่คุณค่า บุตรธิดาก้าวไปไม่ท้อถอย เพราะมีแม่ผู้ประเสริฐสุดเลิศลอย ผู้เฝ้าคอยเสริมสร้างกำลังใจ คุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญ ศรีภูมิพนิษพระในบ้านผู้ยิ่งใหญ่ คู่ขวัญของคุณพ่อมิตรสนิทใจ ลูกหลานได้อาศัยร่มใบบุญ ลูกพฤทธิพงศ์สสิอรวรวรรณ จดจำมั่นแม่เอื้อเฟื้อคอยเกื้อหนุน เป็นแม่พิมพ์ทุกอย่างทางพระคุณ สุดอบอุ่นในหัวใจไม่ส่างซา วันที่ 6 กรกฎาคมแม่ลาจาก น้ำตาพรากหัวใจอาลัยหา กราบศพแม่ใจมั่นน้อมวันทา ขอสัญญาจะตามรอยคุณความดี ขออุทิศบุญกุศลดลนำให้ ขอคุณแม่ผ่องใสในทุกที่ เกิดชาติใหม่เป็นแม่ลูกผูกชีวี เหมือนชาตินี้ ที่ผ่านมา สุดอาลัย ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งหลาย ที่ ทุกคนในครอบครัวตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สุภาพรรณ ได้ไปเสวยอุดมสุขในสุคติสถานณสัมปรายภพด้วยเทอญ เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของคุณแม่สุภาพรรณเฉลิมชัยชาญศรีภูมิพดิษฐ์ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมอันใด ที่เราท่านทั้งหลายเคยผิดพลาดล่วงเกินต่อคุณแม่สุภาพรรณ ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ ลำดับต่อไปถึงช่วงเวลาสำคัญยิ่งของพิธีการแล้ว คณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญคุณจิรศักดิ์และคุณพันธิพาทัชยพงศ์ เพื่อนของคุณพ่อมิตรและคุณแม่สุภาพรรณประธานในพิธี ได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ และในลำดับต่อจากนี้ในนามของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเมตตาเป็นประธานสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลของท่านประธานในพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอรับ บัดนี้ประธานในพิธีได้ประกอบพิธีฌาปนกิจ คุณแม่สุภาพรรณ เฉลิมชัยชาญศรีภูมินิตแล้วลำดับต่อไปพระสงฆ์วัดเทพศิรินทราวาส จะขึ้นวางดอกไม้จันทร์ และหลังจากนั้น ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ โดยขอความร่วมมือทุกท่านได้เว้นระยะตามมาตรการในการป้องกัน โรคโควิด -19 ตามมาตรการนะครับ โดยเว้นระยะตามสมควร การขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับท่านผู้มีเกียรติขึ้นบันได ด้านหน้าลงบันไดด้านข้าง นะครับรับของชำร่วยที่ระลึกจากคณะเจ้าภาพ มอบตอบแทนพระคุณน้ำใจไมตรีของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีฌาปนกิจครั้งนี้ บัดนี้พระสงฆ์วัดเทพศิรินทราวาสได้วางดอกไม้จันทร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่นั่งประจำศาลานะครับเรียนเชิญได้เลยครับ เชิญครับ ในนามคณะเจ้าภาพนะครับ ครอบครัวเฉลิมชัยชาญ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างยิ่งนะครับของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับเมตตามาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตในครั้งนี้ กราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ อีกสักครู่นะครับหลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติได้ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ครบทุกท่านแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของการประกอบพิธีเผาจริง ท่านใดที่ยังไม่เดินทางกลับนะครับจะอยู่ร่วมในช่วงของการประกอบพิธีเผาจริงขออนุญาตรอครู่เดียวครับส่วนท่านที่กำลังจะเดินทางกลับหลังจากที่ขึ้นวางดอกไม้จันทร์แล้ว ในนามคณะเจ้าภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิดดำเนินชีวิตด้วยความสุขตลอดไปครับขอบพระคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพิธีฌาปนกิจที่ วัดเทพศิรินทราวาสในเย็นวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ผมพันโทสุธีสุขสากล สวัสดีครับ